สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Geek Diary และอากินะคนนี้กันอีกแล้วนะคะ คิดถึงกันไหมเอ่ย ในวันนี้ก็จะขอพาคุณผู้ชมไปฟังเรื่องราวน่ารู้ของหนังแนวยอดมนุษย์ที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต้องรู้จักกันอยู่แล้วแน่นอน นั่นก็คือยอดมนุษย์ Ultraman นั่นเองค่ะ อากินะก็จะขอเกริ่นให้ผู้ชมได้รู้จักกับยอดมนุษย์กันนะคะ Ultraman หรืออุรุโตะรามัน ตามการออกเสียงในภาษาญี่ปุ่นก็เป็นฮีโร่ร่างยักษ์สูงเท่าตึก มีโทนสีแดงสลับเงินเป็นจุดเด่น ซึ่งตามท้องเรื่องเดิมแล้ว Ultraman เป็นมนุษย์ต่างดาวจากดาว M78 ได้เดินทางมาที่โลกเพื่อช่วยเหลือโลกมนุษย์ให้พ้นภัยจากเหล่ามนุษย์ต่างดาวที่จะหมายทำลายโลก Ultraman ถูกนำมาสร้างเป็นหนังทีวีซีรีส์และภาพยนตร์ออกมามากมายจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว ประวัติการสร้างผลงานภาพยนตร์เรื่อง Ultraman ต้องย้อนกลับไปในปี 1933 หรือปีพ.ศ. 2476 ซึ่งเป็นปีที่ภาพยนตร์เรื่องคิงคองออกฉาย สร้างโดยเมเรียนซีคูเปอร์ เรื่องราวเล่าถึงลิงยักษ์ที่ถูกคนจับมาโชว์ในฐานะสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก แต่ทว่ามันหลุดและออกอาละวาดก่อนจะถูกระดมยิงจนตาย ซึ่งพล็อตเรื่องอันแสนเรียบง่ายนี้กลับสร้างความฝันและแรงบันดาลใจอย่างแรงกล้าให้กับเด็กหนุ่มที่ชื่อเอจิซูบุรยะ แล้วในอีก 20 ปีต่อมาในปี 1954 เด็กหนุ่มเอจิก็ได้ประสบความสำเร็จในการทำภาพยนตร์เรื่องก็อดซิลล่าก่อนได้แยกตัวออกมาทำบริษัทซูบุรยะ Special Effect Production ขึ้นมาในปี 1963 หรือในปีพ.ศ. 2506 และในปี 1966 หรือปีพ.ศ. 2509 ละครโทรทัศน์แนวสืบสวนวิทยาศาสตร์อย่างอุลตร้าคิวก็ได้ถือกำเนิดขึ้นโดยอาจารย์เอจิซูบุรยะได้รับอิทธิพลมาจากภาพยนตร์แนวระทึกขวัญของอัลเฟรด ฮิชคอกผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังระดับโลกชาวอังกฤษ และในวันที่ 17 กรกฎาคมปีเดียวกันนี้ ก็มีภาพยนตร์ชุดทางโทรทัศน์แนวฮีโร่ชื่อ Ultraman ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา แต่น่าเสียดายที่อาจารย์เอจิซูบุรยะได้เสียชีวิตในช่วงที่กำลังถ่ายทำภาพยนตร์โทรทัศน์ชุดอุลตร้าเซเว่นในวันที่ 25 มกราคม 1970 หรือในปีพ.ศ. 2513 ในวัย 68 ปี แต่ถึงตัวของอาจารย์เอจิซูบุรยะได้จากโลกนี้ไปหลายทศวรรษแล้ว แต่ความคลาสสิกและเรื่องราวที่สอนใจเด็กๆนั้น ยังคงสืบทอดและส่งต่อกันมาถึงเยาวชน และผู้ใหญ่ที่เติบโตขึ้นในยุคปัจจุบันค่ะ ตัวที่ 1 ยอดมนุษย์ Ultraman Ultraman เป็นหนังซีรีส์ Ultraman ชุดเรื่องแรกสุดจากบริษัทซูบุรยะโดยตามเนื้อเรื่องแล้ว Ultraman คือสมาชิกหน่วยพิทักษ์อวกาศ ซึ่งในระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่ในการนำตัวเบมล่าสัตว์ประหลาดที่ชั่วร้าย มันกลับหลบหนีไป เขาจึงต้องติดตามมันจนมาถึงโลก และในขณะนั้นเองเขาก็ได้ทำพลาดไปชนกับยานวีทอลของหน่วยจนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ฮายาตะชินแห่งหน่วยสืบสวนพิเศษทางวิทยาศาสตร์ หรือหน่วยวิทยะต้องมาจบชีวิตลง Ultraman ได้รู้สึกสำนึกผิดจึงได้แบ่งชีวิตของตนเองให้กับฮายาตะ และสาบานว่าตนจะปกป้องสันติภาพของโลกใบนี้ร่วมกับเขา แต่ทว่าด้วยมลภาวะของโลกที่มีมากกว่าในอวกาศทำให้เขามีเวลาอยู่บนโลกได้เพียง 3 นาทีเท่านั้น หากเกินเวลานั้นเขาจะตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ และอาจถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้ ซึ่งในรายละเอียดตรงจุดนี้จะถูกส่งต่อไปยัง Ultraman ทุกคนหลังจากนี้นั่นเอง การต่อสู้ของ Ultraman นั้นยากลำบากมาก แต่ก็ผ่านมาได้ถึง 38 ตอน แต่มาตายในตอนอวสานที่เจอกับมังกรอวกาศเซตดอนนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลัง พลังป้องกัน หรือวิชาลำแสงทุกอย่างล้วนเหนือกว่า Ultraman ทุกด้าน มันจึงนับเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุดที่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ ตัวที่ 2 ยอดมนุษย์อุลตร้าเซเว่น อุลตร้าเซเว่น เจ้าหน้าที่สังเกตการหมายเลข 340 ผู้ถูกส่งตัวมาจากเนบิวล่า M78 ให้มาประจำการที่โลก เขาได้บังเอิญไปเห็นโมโรโบชิแดน เด็กหนุ่มผู้มีความกล้าหาญได้กระทำการเสียสละตนเอง จึงได้เกิดความรู้สึกประทับใจในชาวโลกเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันเขาก็ได้รับรู้ถึงภัยอันตรายที่ไม่เคยปรากฏบนดาวดวงนี้มาก่อน เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวผู้ลุกลาน เขาเป็นผู้ที่มีความเที่ยงธรรมและมีทั้งอาวุธอันทรงอานุภาพอยู่มากมาย แต่ด้วยความรู้สึกเศร้าสลดที่มีต่อความวุ่นวายของสงครามภายในระบบกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่มีมาแต่ก่อน จึงทำให้เขามักคอยเกลี้ยกล่อมมนุษย์ต่างดาวฝ่ายตรงข้ามให้ถอยทัพกลับไป หรือพยายามจะคลี่คลายปัญหาด้วยสันติวิธี หลังจากผ่านการต่อสู้อันยาวนานร่างกายของเขาก็เกิดความอ่อนเพลีย และต้องกลับไปยังดาวบ้านเกิดในตอนสุดท้าย ตัวที่ 3 Ultraman แจ็ค เรื่องราวของฮิเดกิโกหนุ่มนักขับรถซิ่งที่ตายเนื่องจากเข้าไปช่วยเหลือเด็กและสุนัขที่กำลังถูกยางรถที่กำลังร่วงลง ตนได้รับการยอมรับจากยอดมนุษย์ Ultraman แจ็คและเลือกเขาเป็นร่างสถิต โดยในการแปลงร่างของโกนั้นจะต้องรวบรวมพลังจิตพร้อมทั้งชูมือขึ้น เป็น Ultraman คนเดียวที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยใดๆในการแปลงร่างเลย ในเวลาต่อมาฮิเดกิโกยังได้เข้าร่วมกับสมาชิกในหน่วยปราบสัตว์ประหลาดกองกำลังพิทักษ์ในซีรีส์นี้มีชื่อว่า MAT หรือ Monster Attack Team ค่ะ ตัวที่ 4 ยอดมนุษย์ Ultraman S หรือ Ultraman A Ultraman ในภาคนี้เป็นเรื่องราวของเซจิโฮคุโตะและยูโกะมินามิที่เสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือเด็กๆจากการจู่โจมของสัตว์ประหลาดเวโลคอน พี่น้องอุลตร้าจึงมอบวิญญาณของ Ultraman S ผู้พิทักษ์จากดาวอุลตร้าไว้ที่พวกเขาทั้งสองเพื่อคืนชีวิตให้ โดยการแปลงร่างของทั้งสองจะเป็นการกระโดดตีลังกากลางอากาศ และนำแหวนอุลตร้าลิงที่อยู่ที่นิ้วของทั้งสองชนกันกลางอากาศ ในช่วงครึ่งหลังของเรื่องมินามิจะถูกเรียกตัวกลับดวงจันทร์ในฐานะเจ้าหญิง การแปลงร่างจะเปลี่ยนเป็นโฮกุโตะในการนำอุลตร้าริงที่สวมที่มือทั้งสองข้างชนกันแทน ยอดมนุษย์ Ultraman เอสจะมีเวลาในการปราบสัตว์ประหลาดจากนอกโลกขนาดยักษ์3 นาที ทั้งสองยังเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยกองกำลังพิทักษ์ในซีรีส์นี้ใช้ชื่อว่า ATC หรือ Terrible Monster Attack Team ค่ะ ตัวที่ 5 อุลตร้าแมนทาโร่ อุลตร้าแมนในภาคนี้เป็นเรื่องราวของฮิงาชิโคทาโร่ นักมวยอาชีพที่สละชีวิตตัวเองจากการช่วยเหลือเด็กๆ จากการทำลายล้างเมืองของสัตว์ประหลาด เจ้าแม่อุลตร้าได้มอบวิญญาณของอุลตร้าแมนทาโร่เพื่อคืนชีพให้กับฮิงาชิโคทาโร่ในที่สุด และมีอุปกรณ์แปลงร่างที่เรียกว่าอุลตร้าแบบ การแปลงร่างของโคทาโร่คือการดึงเข็มกลัดออกมาจากไหล่ซ้ายจรดหน้าผากนำมาชูขึ้นเหนือหัวและตะโกนว่าทาโร่ โดยอุลตร้าแมนทาโร่นั้นเป็นลูกชายของเจ้าพ่ออุลตร้ากับเจ้าแม่อุลตร้า ส่วนสาเหตุที่อุลตร้าแมนทาโร่มีรูปร่างคล้ายกับอุลตร้าเซเว่นก็เพราะอุลตร้าเซเว่นเป็นลูกของพี่สาวเจ้าแม่อุลตร้านั่นเอง และอุลตร้าแมนทาโร่ก็มักจะได้รับการฝึกฝนช่วยเหลือและรักษาจากพี่น้องอุลตร้าและพ่อแม่ของเขาค่อนข้างบ่อย อุลตร้าแมนทาโร่มีเวลาในการปราบสัตว์ประหลาดจากนอกโลกนานที่สุดในบรรดาพี่น้องอุลตร้าถึง 4 นาที ซึ่งพี่น้องอุลตร้าแมนคนอื่นมาได้แค่ 2-3 นาทีเท่านั้น มีท่าไม้ตายที่ชื่อว่าอุลตร้าไดนาไมต์ที่ระเบิดร่างตัวเองใช้ฆ่าสัตว์ประหลาดได้ แต่สามารถรวมร่างใหม่ภายหลัง และโคทาโร่ยังได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกของหน่วยกองกำลังพิทักษ์ในซีรีส์นี้ใช้ชื่อว่า CAT หรือ Saliba of All Terrestrial ค่ะ ตัวที่ 6 อุลตร้าแมนเลโอ อุลตร้าแมนในภาคนี้เป็นเรื่องราวของโฮโตริเกน สมาชิกของสถาบันกีฬาโจนัน เป็นร่างที่อุลตร้าแมนเลโอเจ้าชายแห่งดาว L77 แห่งหมู่ดาวราศีสิงห์แปลงเป็นมนุษย์ผู้ที่จำต้องหลบหนีออกมาจากดาวบ้านเกิดของตัวเองที่ถูกทำลายโดยมนุษย์ดาวแมกมาขณะเดียวกันอุลตร้าเซเว่นก็กำลังต่อสู้กับปีศาจฝาแฝดเลดกิลัสกับแบ็กกิลัสที่ถูกบงการโดยมนุษย์ดาวแมกมาและกำลังเสียท่าเพราะถูกหักขา แต่ทันใดนั้นเองอุลตร้าแมนเลโอก็ปรากฏกายขึ้นและได้ช่วยเหลืออุลตร้าแมนเซเว่นไว้ เมื่อทั้งคู่ได้กลายร่างเป็นมนุษย์โมโรโบชิแดนหรือร่างมนุษย์ของอุลตร้าเซเว่นซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นหัวหน้าของหน่วย MAC หรือ Monster Attack Q แล้ว ต้องขาหักพิการเนื่องจากการต่อสู้และไม่สามารถแปลงร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นได้อีก แถมทีมพิทักษ์โลกของเขาก็ตายยกทีม เขาจึงต้องขอร้องให้ช่วยปกป้องโลกแทนตัวเขาโฮโตริเกนได้รับการฝึกฝนจากโมโบริแดน ทั้งด้านร่างกายและจิตใจจากหนุ่มใจร้อนมุทารุ และร่างเลโอที่ไม่สามารถปล่อยลำแสงออกมาได้ ก็ได้กลายเป็นนักรบผู้แข็งแกร่งอย่างแท้จริง และสามารถปล่อยลำแสงออกมาได้ ตัวที่ 7 The Ultraman หรืออุลตร้าแมนโจนัส อุลตร้าแมนในภาคนี้ออกฉายทางทีวีในรูปแบบของอนิเมะ เรื่องราวของอุลตร้าแมนโจนัสจากดาว U40 ผู้รวมร่างเข้ากับชาวโลกที่ชื่อว่าฮิคาริโจอิจิโร่แห่งหน่วยพิทักษ์โลก เมื่อฮิคาริได้ Beam Flasher เข็มกลัดรูปดาวสีเขียว เขาก็จะสามารถแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนโจนัสได้โดยมีเวลาอยู่บนโลก 3 นาทีท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนโจนัสคือลำแสงพาเมียมสำหรับดาว U40 แล้ว จะมีพลังที่เรียกว่าอุลตร้าไมต์ติดตัวอยู่ทำให้สามารถใช้อำนาจพิเศษเหนือมนุษย์รูปแบบต่างๆได้ ตัวที่ 8 อุลตร้าแมนเอ็กตี้ อุลตร้าแมนในภาคนี้เป็นเรื่องราวของยามาโตะฮาเคชิ สมาชิกของหน่วยพิทักษ์โลกที่ชื่อ UGM หรือ Utility Government Member ยังเป็นอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์แห่งโรงเรียนมัธยมต้นซากุระงาโอคะ ในสถานการณ์คับขัน ยามาโตะทาเคชิจะแปลงร่างด้วยการชูไบสติ๊กโกนว่าอุลตร้าแมนเอ็กตี้ อุลตร้าแมนเอ็กตี้ต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดที่ได้รับ Minus Energy จนแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก แต่เขาก็สามารถผ่านไปได้โดยแทบไม่ต้องมีนักรบอุลตร้าคนอื่นมาช่วยเลย ทาเคชิเป็นอาจารย์ที่ใจดี เขาไม่เพียงแต่สอนวิชาวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเท่านั้น เขายังสอนการใช้ชีวิตให้กับเด็กๆอีกด้วย และไม่นานเขาก็สนิทกับพวกนักเรียน นับได้ว่าเป็นอาจารย์ในอุดมคติของใครหลายๆ คนก็ว่าได้ค่ะ ตัวที่ 9 อุลตร้าแมนเกต อุลตร้าแมนในภาคนี้เป็นเรื่องราวของอุลตร้าแมนเกตซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีถิ่นกำเนิดมาจากกลุ่มดาวเดบิวล่า M78 ซึ่งอยู่ในอวกาศอันไกลโพ้น เขาได้ไล่ตามโกเดสสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้ายจนมาถึงระบบสุริยะของมนุษย์โลก ก่อนได้รวมร่างเข้ากับเจ้าหน้าที่แจ็คชินโดที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกโกเดสโจมตี เขาต้องต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดและเอเลี่ยนจากต่างดาวที่ออกอาละวาดด้วยอิทธิพลของโกเดสเซลซึ่งหลักๆ แล้วเขาจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ทวีปออสเตรเลียซะเป็นส่วนใหญ่ และเพราะสภาพอากาศบนโลกที่มีมลพิษจึงทำให้พลังงานของเขาต้องร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว และคงอยู่ในร่างของอุลตร้าแมนเกรสได้เพียง 3 นาทีเท่านั้น จิตใจของอุลตร้าแมนเกรสกับแจ็คชินโดจะแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งทั้งสองก็มีความเห็นที่ขัดแย้งกันบ้างในบางเวลา ตัวที่ 10 อุลตร้าแมนพาวเวิร์ด อุลตร้าแมนในภาคนี้เป็นเรื่องราวของเคนอิจิไค เจ้าหน้าที่หน่วยวินเนอร์ หรือ WINR ที่ได้รับประสบอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ จนอุลตร้าแมนพาวเวิร์ดมาช่วยชีวิตไว้ คอนเซปต์ของเรื่องนี้เหมือนกับการนำอุลตร้าแมนต้นฉบับมารีเมค เพียงแต่เซตฉากให้เกิดขึ้นในอเมริกาแทน เอาล่ะ นี่คือส่วนแรกในเรื่องราวของตำนานอุลตร้าแมนที่อากินะได้นำมาฝากกันนะคะ ซึ่งยังมีอุลตร้าแมนอื่นๆอยู่อีกหลายตัว บทความต้นฉบับเขียนโดยแอดมิน AK47 จากเว็บไซต์ MetalBridges เรียบเรียงใหม่โดย SF สายเปให้เสียงบรรยายโดยอากินะจังเองค่ะ แล้วมาพบกับเรื่องราวเจาะลึกแบบ geek ๆกันใหม่ในรายการ Geek Diary สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย